อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับการสุ่มนะครับไลลา Collector นะครับเรามีเพชรอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับแต่ว่ารวมดาวแล้วเนี่ยจะเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย นะครับเพราะว่าเราต้องรวมดาวไปด้วยนะดาวมันคือเพชรนะครับไม่งั้นแบบเอ้ยรู้สึกว่าเสียน้อยจังแต่ไม่ได้รวมดาวไม่ได้นะครับ มา ยิงเลย ครั้งแรกนะครับ ครั้งที่สอง รอบที่แล้วเราข้ามไปเยอะนะรอบที่แล้วเสียแค่ สามพัน เองครั้งที่สามครับ ครั้งที่สี่ครับ เกือบเหมาตู้แล้ว ครั้งที่ห้าครับ อ้าวเหมาแล้วฮะตู้แรกครับหนึ่งเหมาฮะ <coughs> นะครับตู้แรกเสียไปหนึ่งเหมาครับมาตู้ที่สองกันครับ เกรงๆยังไงไม่รู้ฮะ ครั้งที่สองครับ <laughs> ครั้งที่สามครับ เอ้ยไว้หน้ากูบ้างซิครั้งที่สี่ครับเทพเจ้าโรงเกลืออยู่แล้วฮะ แล้วก็เหมาตู้ครับครั้งที่ห้าครับเรียบร้อยครับ เหมาไว้แล้วนะครับสองตู้นะครับได้โรเจอร์ฮะโอ้ได้ตั๋วมาห้าสิบตั๋วโอเค นะตอนนี้จะเริ่มเสียเพชรแล้วนะครับ จะเริ่มดูดเพชรเราไปแล้วครั้งที่หนึ่งครับ ครั้งที่สองครับ โอ้โห ครั้งที่สามครับ ครั้งที่สี่ครับ โอ้เหมาตู้แน่เลยว่ะครั้งที่ห้าครับ โอ้เหมาอีกแล้วอ่ะ สามตู้ติดครับเหมาเหมาครับไม่มีเผื่อเผื่อแผ่อะไรทั้งนั้นครับได้บาลานซ์มา รับนี่ก่อนร้อยหนึ่งก็เอาช่วงนี้หน้ามืด ตู้ที่สี่ครับครั้งที่หนึ่งอ่ะ อือหือ ครั้งที่ สองครับไม่ข้ามเลยครับครั้งที่สามครับ ครั้งที่สี่ครับ โอ้โห น่าจะเหมาตู้อีกอ้าวไม่เหมาอะข้ามไปหนึ่งอัน ประหยัดไปประมาณสองร้อย ประหยัดไปประมาณสองร้อย อ่ะร้อยเก้าสิบนะประหยัดไปร้อยเก้าสิบ ตู้ที่ห้าครั้งที่หนึ่งครับ ครั้งที่สอง ครั้งที่ สาม ครั้งที่ สี่โอ้โหข้ามไปอันเดียวเองอะครั้งที่ห้าโอ้ยมา
Interdimensional crisis
<laughs> ช่วงนี้ แบบว่า ไม่รู้จะพูดยังไงครับ อืม โรงเกลือผมไม่อยู่จริงครับ ขอโทษด้วยฮะ แบบได้อีกแล้วครับ อะไรอะครับ เสียไปเท่าไหร่เองเนี่ย สองพันหกร้อย เก้าสิบหกอะ แบบ ก็อยากเสียเยอะกว่านี้ครับ ทำไมมันเสียแค่สองพันหกวะ ทำไมรู้สึกเศร้าจังวะแบบเสียน้อยอะอยากเสียเยอะกว่านี้ได้ปะ ต้องเหนื่อยต้องมาขิงเนี่ยพอเสียน้อยปุ๊บก็ต้องเหนื่อยมาขิงเนี่ย นะครับ เอาเป็นว่านะครับเอ่อใครเสียน้อยกับพี่ก็มาขิงพี่ได้นะโอเค เหนื่อยเหนื่อยต้องขิง